สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ ก็บรรยากาศสดชื่นมากๆ กำลังโชว์เพื่อนๆนะคะ ต้นมะม่วงของพวกเรากำลังออกดอกนะคะ ออกเร็วมากนะคะ ก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่ออกเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อยามาฉีดเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะกำลังจะไป ศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะคะ ด้วยรถปิกอัพคู่ชีพของเรา รถปิกอัพ รถปิกอัพขวัญใจคนจนนะคะ ค่ะโชเฟอร์กำลังถอยออกมานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะก็ถอยรถออกมาแล้วนะคะ โชเฟอร์ถอยให้เดี๋ยวนี้เราจะขับ ขับไปค่ะ อันนี้ร้านซ่อมมอเตอร์ไบค์นะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วเราจะไปทางนี้นะคะ ไปทางนี้ก็ได้ ไปได้สองด้านค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะไปศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะคะ ภูมิใจนำเสนอ จะโชว์เพื่อนๆศาลากลางจังหวัดมหาสารคามนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีหลายอาคารนะคะ อันนี้โรงเรียนบ้านหนองหินนะคะ Beautiful Life ลุกลุกลุกเนี่ย แทรกเตอร์แทรกเตอร์คำ เพื่อนๆคะเกี่ยวข้าวนะคะกำลังจะเกี่ยวข้าวแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ่อของญาตินะคะของญาติในนาของญาติ น้องสาวก็มาทำให้ญาติตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขาก็จะมาเกี่ยวนะคะ เขาก็จะมาเกี่ยวข้าวค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ต้องมาช่วยเขาเกี่ยวข้าวนะคะมาอยู่อีสานก็ต้องช่วยกันนะคะ เพราะว่าต้องกินข้าวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะวันนี้อากาศดีมากเลยขอให้เพื่อนๆไปลอยกระทงนะคะด้วยความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆเราก็จะไปที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็จะไปโชว์ให้ชมนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะอาคารนะคะ เราจะไปธุระนะคะเซ็นเอกสารบางอย่างนะคะเพื่อนๆ Have a nice day dear friends. Thank you for watching. ขอบคุณค่ะ มองภาพถ่ายให้ใจ บ้านบัวคอนะคะ บ้านบัวคอตำบลบัวคอ อำเภอตำบลคอตำบล ตำบล ตำบล ตำบลบัวคออำเภอ อำเภอ อำเภอ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปบ้านหนองคูนนะคะ เนี่ยบ้านบัวคอนี่วัดบ้านบัวคอวัดบ้านบัวคอนะคะเพื่อน Temple บ้านบัวคอ Temple นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ